เปิดมาวันแรกนะผมผมก็เอ้ยไม่ใช่วันแรกสิ โทษทีครับผมเปิดมาวันนี้ผมก็ part นี้ผมก็ตั้งใจจะแบบว่าไปสู้อัศวินก็เลยคว้าขวานแทนนะผม เพราะว่าขวานที่ผมคว้าไปนี้มันสามารถใช้ตัดไม้ได้ damage ก็แรงด้วย ผมก็เลยตัดสินใจห้าวเป้งผมไปหาเรื่องอัศวินดีกว่า เลยออกเดินทางไปจนกระทั่งไปเจอปราสาทแห่งหนึ่งของผมในป่าในป่าไม้ birch ผมก็เลยตัดสินใจบุกเดี่ยวเข้าไปในปราสาทนะผมเพราะว่าปราสาทนี้มัน generate แบบแปลกๆผมก็คือมัน generate มาแค่ครึ่งปราสาทนะผมซึ่งก็ น่าจะเป็นปกติของ mod นี้ผมที่แบบว่านะปราสาทเนี่ย generate เต็มๆมันจะมีน้อย ผมก็เลยแบบว่าหาทางลอบเข้าไปในปราสาทเพื่อที่แบบว่านะจะจะไม่จะได้ไม่โดนอัศวินมารุมกระทืบหน้าผม แต่ปราสาทนี้มันแปลกๆแล้วตรงที่ว่านะมันมีลาวาเฉยเลยผมก็เลยทำการขุดปราสาทเข้าไป แต่ระหว่างที่ผมขุดครับมันก็มีอัศวินมาหาเรื่องผมอยู่มันมาได้ไงผมยังงงอยู่เลยเนี่ย แต่โชคดีครับผมที่ขวานผมแรงผมก็เลยสามารถฆ่ามันได้อย่างง่ายดายโดยการตีแค่สองครั้ง แต่ต้องชาร์จเต็มนะผมถ้าใครเล่น modpack เนี่ย modpack อัศวินเนี่ยมันก็จะมีขวานนั้นแล้วผม ซึ่งห้ามกดรัวๆนะผมต้องกดและรอมันสักพักหนึ่งมันถึงจะตีแรงแบบแรงสุดๆได้ ปราสาทนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรผมมีแค่พวกลูกธนูเกราะเหล็กอะไรต่ออะไรอุปกรณ์เพชรยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เนี่ยผมผมมาชั้นบนก็แต่โชคดีหน่อยผมได้หนังสือ protection สี่ไป เอ๊ะใช่ protection สี่หรือเปล่าวะช่างมันแล้วกัน เนี่ยครับผมปราสาทเนี้ยมัน generate แบบครึ่งครึ่งกลางๆผมไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรืออะไร แต่ผมก็ไม่ซีเรียสผมเดี๋ยวค่อยหาปราสาทไปเรื่อยๆก็ได้ ซึ่งขวานนี้มันแรงจริงๆนะผมผมตีพวกอัศวินแค่สองสามทีแค่สองทีสามทีก็ตายแล้วเนี่ย แต่ก็แอบเซ็งอย่างหนึ่งผมตรงที่ว่านะ ไอ้ modpack นี้ไม่รู้มันเป็นอะไรก็เป็นเป็นอะไรหรือเปล่าไม่ว่าผมจะโหลดอันไหนมาเนี่ย ปราสาทมัน generate แบบครึ่งๆกลางๆตลอดเลยอ้อโชคดีผมเจอรองเท้าเพชรฮะ มาต่อเลย แต่ปราสาทที่พวกมัน generate แปลกๆแบบนี้ผมก็คือ generate แบบไม่เต็มที่เนี่ยมันมีข้อเสียตรงนี้แล้วผมคือมันไม่มีความท้าทายเลย เนี่ยผมพวกอัศวินมันน้อยมากเลยมันมันน้อยแบบกระจิตริดแค่เนี้ย มันจะไปสนุกอะไรล่ะเนี่ยผมก็เลยเซ็งเลย ของมันก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ loot มากครับผม ปราสาทที่มัน generate แบบนี้ของ loot มันโคตรน้อยเลยแต่ก็โชคดีที่ว่าผมเจอยา strength God Apple เอ้ย Golden Apple ไม่ใช่ God Apple แล้วก็เจอโล่ ผมก็เลยเอามาด้วยเผื่อโล่ตัวเองพังส่วน God Apple นี่เอามาอยู่แล้วเพราะว่า Golden Apple เนี่ยมัน มีสถานะดีผมก็เลยออกเดินทางต่อผมเพราะว่าปราสาทนี้แม่งของโคตรน้อยเลย แล้วผมก็แอบ tame หมาไว้ด้วยสักสองสามตัวผมเพราะว่า พวกอัศวินแล้วก็พวกยักษ์ไซคลอปเนี่ยที่ผมแอบไปเล่นนอกรอบเนี่ยมันไม่ทำอะไรหมาเลยผมคือหมากัดมันแทบเป็นแทบตายเนี่ยมันไม่ทำอะไรเลย อันนี้ผมไม่รู้นะผมแต่ผมเห็นพวกอัศวินมันแทบจะไม่ทำอะไรสุนัขเลยถ้าเกิดมันเห็น player นะผม คือพูดง่ายคือถ้าเกิดมันเห็นผมเนี่ยแล้วหมาไปโจมตีเนี่ยมันไม่ทำอะไรมันไม่ทำอะไรหมานะผมมันทำแต่ผมคนเดียวเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่ก็เป็นข้อดีของ modpack เนี้ยผมก็คือเอ้ยของ mod อัศวินเนี่ยผมก็ตรงที่ว่านะ อัศวินมันไม่ทำอะไรสุนัขผมก็เลยแบบว่านะหาสุนัขไปเป็นแบบว่านะริ้วล้อไม่ได้ตั้งใจเลี้ยงผม โอ้โห แต่ดวงผมนี่ไม่ค่อยดีเลยฮะ อุตส่าห์นอนพักเพื่อเตรียมตัวไปต่อสู้ แต่กลับกลายเป็นว่าเจอ creeper มา มา surprise motherfucker อีก พวกหมาเนี่ยผม ผมจะไม่ค่อยเลี้ยงสัตว์อะไรสักเท่าไหร่ครับผม เพราะว่าผมตั้งใจเลี้ยงสัตว์เพื่อแค่แบบว่านะ เอาไปเนี่ย เอาไปกระทืบหน้าอัศวินแล้วก็กระทืบยักษ์ไซคลอปแค่นั้นนะ พูดง่ายคือสัตว์ในนี้ผมสัตว์ใน Minecraft นี่ผมแทบจะไม่แคร์อะไรมาเลย คือเรียกว่าเลยนะใช้งานใช้แรงงานหมาอย่างเดียวเลย แหมแถมลมและเซ้งเซ็งโอ ไม่รู้ว่าผมโชคดีหรือโชคร้ายนะผมผมเจอ pillager เอ้ยไม่ใช่ มันอ่านว่าอะไรนะ pillager เออ pillager นั่นแหละถูกแล้ว pillager นี่ผมก็รู้สึกไม่เฉยๆกับมันนะผมเพราะว่า mod โล่ที่ผมลงมันมันมีโล่หลายแบบก็เลยทำให้ pillager เนี่ย ไม่ใช่ศัตรูที่ผมต้องกลัวสักเท่าไหร่ แต่เสียอย่างหนึ่งก็ผมผมขอ spoil ไว้เลยว่าหลังจากที่ผมฆ่า pillager ไปแล้วเนี่ยผมไม่เจอวิลเลจผมไม่เจอหมู่บ้านเลย ก็เลยแบบว่านะใช้สถานะ bad omen นี้ได้ไม่เต็มที่ แล้วงงมากเลยว่าหมาผมมันมีลูกได้ไงเนี่ยผมยังไม่ได้ทันทำอะไรมันเลย อ๋อลืมไปอะไรนะ ถ้าเกิดไอ้ Minecraft เนี่ยเราให้เนื้อไม่ว่าจะให้พอฮิลหรืออะไรเนี่ย แล้วเราให้สัตว์สองตัวใกล้ๆกันเนี่ยมันจะเลยนะ มันจะเป็นการผสมพันธุ์ part นี้ผมเป็นอะไรไม่รู้ผมเจอแต่พวกไอเนี่ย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 เจอแต่ปราสาท generate แบบไม่เต็มหลังครับผม คือปราสาทที่ generate แบบเต็มๆเนี่ยมันมีโอกาสเจอบ้านนะผมคือแล้วบ้านเนี่ย มันจะมีพวกเพชรมีพวกเหล็กกล้า แล้วก็มีหนังสือ enchant มีของกินให้ loot เพียบเลยครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม ก็เจออะไรพวกนี้ก็ถือซะว่านะ เป็นการ loot พวก protection แล้วกัน แล้วไม่ใช่อะไรครับผมพวกอะไรนะ พวกปราสาทเนี่ยผมจำได้ว่านะ มันมีโอกาสที่แบบว่านะจะเจอ enchant infinity ครับผม ซึ่งผมต้องการเอามาใช้กับอ่าธนูครับผม เพราะว่าผมตั้งใจจะที่แบบว่าจะทำธนูเทพๆทำธนูเพชรนะครับผม modpack ที่ผมลงมามีธนูเพชรด้วยซึ่งมันยิงแรงค่อนข้างค่อนข้างแรงด้วย แล้วผมก็จะอะไรนะเอาธนู infinity เนี่ยไปใช้กับอ่าธนู Stymphalian นะผมเพราะว่าธนูของนก Stymphalian นะถ้าใครตาม จี ดับเบิลยู Plus หรือคนที่เล่น Ice and Fire เนี่ย จะรู้ว่านะธนูของอะไรนะธนูของ Stymphalian เนี่ย มันดีมากๆเลยผมก็คือ มันยิงแบบไม่ย้อยผมก็คือมันยิงไปทางไหนมันไปทางนั้นเลยอ่ะ โอ้โห แต่วันนี้ผมโชคไม่ค่อยดีเลย เป็นอะไรก็ไม่รู้อัศวินมันมากรูใส่หน้าผมยับเลยแถมผมตายอีก จริงๆที่ผมจะไม่ตายแล้วผมแต่ผมดันไอ้นี่ลนลานเอง ผมผมก็ไม่รู้จะทำไงผมไปหาไปหาเรื่องอัศวินแถวๆบ้านต่อเพราะว่าตอนนี้ผมเจ๋งแล้ว ก็เลยไปหาเรื่องอัศวินแถวๆบ้านต่อ ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรแล้วผมพวกป้องปราการแบบเล็กๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรให้ loot นะผมนอกจากอะไรนะ นอกจากชุดเกราะซึ่ง มันเอาไว้ซ่อมอย่างเดียวมากกว่าผมผมผมว่าเลยนะ ป้อมมันเนี้ยมันเอาไว้สำหรับพวกที่ชอบฟาร์มเหล็กครับผมก็คือเอาไว้ฟาร์มพวกชุดเหล็กอะไรพวกนี้มากกว่า ต่อซึ่งผมขอบอกเลยผมว่าหลังจากที่ผมได้รู้เทคนิคอีกอันหนึ่งแล้วเนี่ยซึ่งเป็นเทคนิคเฉพาะตัวผมก็คือต่อบล็อกสองอันติดๆแล้วผมเพื่อที่แบบว่านะพวกอัศวินเนี่ยมันจะได้ขึ้นมากระทืบหน้าผมไม่ได้เนี่ย เป็นเทคนิคที่ผมจะใช้หากินมากเลยแล้วผมก็จะขออนุญาตข้ามนะผมบางทีเพราะว่าผมไม่มีอะไรมากผมไม่ได้ลงไปบู๊แบบซึ่งซึ่งหน้า ผมลงไปนี่ด้วย ผมใช้วิธีแบบเน้นคนขี้ขลาดแล้วผมฝึกไว้ผมฝึกไว้ก่อนฝึกไว้ก่อนเผื่อเล่นแบบ hardcore จะได้ไม่พลาด <laughs> และไม่รู้ว่าผมบอกไปหรือยังนะผมผมไออัศวินที่แบบว่านะที่มันใส่หมวกแบบว่านะหมวกเท่ๆครับผมผมเรียกว่าหมวกเท่ๆแล้วกันผมขโมยหมวกมันใส่ด้วย เพราะว่าผมไปดูพี่ จี ดับเบิลยู พันมาเขาบอกว่านะชุดเกราะของไออัศวินตัวนั้นนะมันดีมาก ผมก็เลยคิดว่าเอออะ เดี๋ยวจะนี่เดี๋ยวจะขโมยนี่เดี๋ยวจะขโมยเลยนะ ชุดของพวกมันเนี่ยมานี่มาใช้ก่อนเลย ซึ่งถามว่าผม craft ได้ไหมผม craft ได้แล้วผมแต่ว่ามันเปลืองเหล็กเป็นอย่างมาก ซึ่งถ้าผมอยากจะ craft ชุดของอัศวินที่แกร่งที่สุดนะผมผมต้องไปนี่ไง ไปเลยนะไปหาพวกทหารโรมันเนี่ยพวกทหารโรมันเนี่ยบางทีผมหาไม่เจอผมและที่สำคัญคือ มันอยู่ทุ่งสวรรค์หน้าผมผมลืมผมยังไม่ได้ craft ที่ปิดตาไม่รู้ว่า craft ยังผมเล่นเองลืมเองอ่ะเอากับเอากับตัวผมเองสิโอ้ ติงต้องแบบนี้แล้วผมจะทำยังไงเนี่ย ผมก็เลยออกเดินทางต่อไปผมเพื่อที่แบบว่านะจะไปหาปราสาทที่มันแบบว่ามีบ้านหลังใหญ่ๆผมเพื่อที่แบบว่าจะได้ไป loot เพชร loot อะไรมันมากินแล้วก็ loot ทองด้วย แต่วันนี้แต่ผมก็โชคดีอย่างหนึ่งผมว่าผมเจอหมู่บ้านของวิลเลเจอร์เขาให้ถึงแม้ผมจะตายไปแล้วหลังจากที่ได้ฐานะ Bad Omen มาแต่ผมก็ไม่เป็นไรผมก็เข้าไป loot แล้วก็เข้าไปนอนในหมู่บ้านนั้นซะแล้วก็ทำการ trade กับพวกวิลเลเจอร์ด้วยเพราะว่าผมต้องการซื้อของแล้วก็ emerald เนี่ยผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไรครับผม แต่ผมก็งงกับบอทขออนุญาตบ่นนิดนึงครับผม ผมเจอปราสาทที่มัน generate ไม่เต็มแล้วก็ไปหาเรื่องอัศวินแต่หมาผมเนี่ยมันแปลกมากเลย มันเดินข้ามลาวาเฉยเลยและเดินข้ามลาวาไม่ว่าเดินข้ามไม่ได้ด้วยโดจมลาวาตายอีกเออ ผมก็เลยแบบว่าเลยนะต้องบุกบุกเดี่ยวปราสาทด้วยแบบขี้ขลาดขี้ขลาดตาขาวผมก็คือต่อบล็อกสองชั้นให้พวกอัศวินเนี่ยมันมายืนเฉยๆแล้วผมก็ตีมัน ซึ่งก็ไม่เป็นไรผมถึงแม้หมาผมจะตายนะเพราะว่าก็อย่างที่ผมบอกแหละผม ให้มันมาช่วยตีแค่นั้นน่ะไม่ได้ตั้งใจจะเลี้ยงจริงๆจังๆแบบพี่ จี ดับเบิลยู พันเขาเท่าไหร่ เนี่ยผมก็ขออนุญาตข้ามนะผมปราสาททั้งสองหลังที่ผมเจอเนี่ยผมใช้วิธีนี้แล้วผมและที่สำคัญคือนอกจากเอ่อ enchant protection เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากครับผม ผมก็เลยขอ skip แล้ว